หากย้อนไปราวๆ 20 ปีที่แล้ว ค่ายเพลงรักบ้านขนมปังอย่าง Bakery Music ถือเป็นค่ายเพลงอิสระที่น่าจับตามองในขณะนั้น อีกทั้งยังสร้างปรากฏการณ์ทางดนตรีแนวนอกกรอบให้ถือกำเนิดขึ้น เรียกได้ว่ามาเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานของวงการดนตรีในยุคนั้นได้ดีทีเดียวค่ะทำให้ค่ายยักษ์ใหญ่ต้องขยับตัวก้าวกระโดดให้ไกลกว่า มาในปัจจุบันวัฏจักรนั้นอาจกำลังเริ่มกลับมาอีกครั้ง เพราะค่ายเพลงขนาดย่อมหน้าใหม่ๆกำลังเดินตามค่ายใหญ่มาอย่างรวดเร็ว แต่สีสันดนตรีจากค่ายเพลงเลือดใหม่จะฉูดฉาดแค่ไหน และจะคงทนถาวรบนถนนเส้นตัวโน้ตนี้หรือเปล่า วันนี้เราจะได้ถอดความคิดจาก 3 บุคคลในถนนดนตรี ท่านแรกมาในนามผู้บริหารค่ายที่ปลุกปั้นขึ้นมาด้วยมืออันเก่าประสบการณ์ ตามมาด้วยพี่ชายเสียงนุ่มที่เจนเวทีทั้งวงการดีเจและวงการเพลงมาอย่างช่ำชอง และสุดท้ายกับผู้บริหารค่ายน้องใหม่ที่คลุกคลีอยู่เบื้องหลังงานดนตรีมานานแล้วค่ะ พวกเขาจะมาร่วมเปิด Opinion ในประเด็นที่น่าสนใจนี้ไปติดตามกันเลยค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเริ่มมาตั้งแต่แบบสมัย alternative แล้ว แต่ว่าสมัย alternative นั้นมันประมาณเมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว แต่ว่าก็จะหายไปสักพักหนึ่ง ช่วงหลังๆ พอมีเทคโนโลยีที่แบบสามารถเป็น home studio ได้ สามารถ recording ที่บ้านได้ ก็จะมีค่ายเล็กๆเกิดขึ้นมาในช่วงหลังๆนี้อีก
มีอยู่ยุคหนึ่ง independent กำลังครองเนี่ยเมเจอร์แย่เลยนะครับเมเจอร์เรคคอร์ดแย่เลยตอนที่ The Must เกิดป้างเกิด Modern Dog มีหรือ วงกาลาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยตอนนั้น บริษัทใหญ่ๆนี่แย่นะครับ
จริงอยู่นะคะที่ว่าค่ายเพลงเล็กอาจไม่สามารถเปรียบเทียบในแง่ของเงินทุน การโปรโมทหรือกลุ่มศิลปินกับค่ายใหญ่ได้เลย แล้วจะมีหนทางไหนที่จะทำให้ได้ใจจากคนฟัง หรือสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่กำลังจะตัดสินใจก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน ทางผู้บริหารค่ายหน้าใหม่นี้ต้องดึงเอาจุดไหนมาเป็นจุดแข็งในการทำงาน
วิถีที่ว่านี้หมายถึง การคิดงานตามแบบที่ตัวเองหนึ่งเคยทำมาสองเคยคิดจะทำแต่ไม่ได้รับ ความเห็นชอบมาจากการตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงที่นี่ปุ๊บเราก็จะได้ทำงานและก็ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองของคน4คนนี้ ซึ่งไม่ได้จำกัดว่าเป็นประเภทไหน หรืออะไรก็ตามที่เป็นศิลปะทางด้านดนตรีเราอยากทำหมด มีเงื่อนไขข้อเดียวคือต้องประณีตและไม่ทำออกมาแล้วเสื่อมเสีย หน้าที่ของพี่เหมือนคนที่อยู่ข้างๆสนามแล้วก็ให้ทุกคนเล่นไปเรามีแผนกว้างๆแล้วเราก็จะให้ต่างคนต่างทำงานไปศิลปินคนแต่งเพลงโปรดิวเซอร์อะไรต่างๆเหมือนคนที่อยู่ในสนามเขาก็เล่น กันตั้งแต่เป็นผู้รักษาประตูไปจนกองหน้าต้องมีความชัดเจนในการทำงาน
การที่เราทำสถานที่บันเทิงอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นร้านนั่งเล่นก็คือเราจะเลือกศิลปินจากคนที่เขาเล่นอยู่ที่ร้านเราอยู่แล้วในส่วนหนึ่งเพราะว่าในส่วนนี้คือเราจะได้รู้ว่าพัฒนาการทางดนตรีหรือว่าฝีมือการดนตรีเขาเป็นยังไงบ้างนักดนตรีที่เป็นนักดนตรีจริงๆคือเล่นสดได้แล้วก็ entertain คนได้เพื่อที่จะมาทำงานตรงนี้เพื่อที่จะถ่ายทอดให้คนฟังหรือว่าคนที่รับผลงานของศิลปินได้เข้าใจสื่อสารกันได้ง่ายกว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นคนคิดงานเองเขาจะถ่ายทอดได้ดีกว่า
คือศิลปะเนี่ยมันกว้างขวางมากจะใช้เป็นแกนหลักอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เหมือนจะกลับเป็นกรอบพี่ไม่ชอบให้เขามีกรอบเพียงแต่ว่าถ้าจะทำประเภทนี้มันก็น่าจะเป็นแบบนี้คือเราแลกเปลี่ยนกันเป็นการทำงานที่พี่คิดว่าน่าจะสนุกกว่า
อย่างที่บอกไปในช่วงต้นแล้วนะคะ ว่าค่ายเพลงเล็กไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นในวงการเพลงบ้านเรา แต่ก็ต้องพ่ายให้กับค่ายบิ๊กๆทุกทีไป อาจจะสู้แรงเงินแรงโปรโมทไม่ไหว หากจะเปรียบเทียบว่าปลาใหญ่ก็ต้องกลืนกินปลาเล็ก แล้วปัจจุบันเหล่าปลาเล็กอย่างค่ายเพลงขนาดย่อม จะทวงสิทธิ์ของตัวเองได้หรือไม่ เพื่อไม่ให้กลายเป็นสีสันที่ถูกกล่าวหาว่าซ้ำรอยเดิม
ผมคิดว่าสีสันตรงนั้นมันจะไปซ้ำรอยเดิมสมัย alternative ใช่ไหม alternative มันก็จะมีแบบค่าย มีศิลปินที่เป็นอินดี้เยอะตรงนั้นคือเขาจะเรียกตรงนั้นว่าอินดี้แต่ว่าตอนนี้ตรงนั้นมันไม่ได้เป็นอินดี้แล้วคือศิลปินตรงนั้นที่เคยเป็นอินดี้มันกลายเป็นบนดินไปแล้วแล้วตอนนี้อินดี้มันก็จะมาใหม่ผมว่ามันคงไม่ซ้ำตรงที่แนวหรือว่าก็คือมันจะได้เขาศิลปินใหม่ๆณปัจจุบันผมคิดว่าเขาน่าจะได้อิทธิพลจากสมัยก่อนมาเพื่อขับเคลื่อน ต่อไปแล้วเดี๋ยวพออีก10ปี ศิลปินอีก10ปีต่อจากนี้ไปก็จะได้อิทธิพลจากณปัจจุบันเนี่ยขับเคลื่อนต่อไปอีกทีหนึ่ง
สิ่งที่กังวลที่สุดเลยตอนนี้คือรายได้เนื่องจากพฤติกรรมคนมีความเชื่อ ไปโดยปริยายแล้วว่าการฟังเพลงนั้นคือฟรีในพศนี้มีจำนวนน้อยมากที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้อง จ่ายเงินอันนี้คืออุปสรรคใหญ่มากและมันจะสามารถทำให้วงการเพลงล่มจมได้เลย
อีกความเห็นหนึ่งมองว่าหากอยู่ในวงการเพลงขึ้นชื่อว่าคนดนตรีด้วยกันแล้วก็ไม่ควรถูกกำหนดไว้ด้วยค่ายใหญ่เพียงอย่างเดียวซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวของคนดนตรีท่านนี้ได้กล่าวไว้อย่างตรงไปตรงมาทีเดียวค่ะ
ความเป็นมาตรฐานที่ ถ้าเราจะบอกว่าเราคือ หนึ่งในสังคมโลกเนี่ยเราก็ต้องทำตัวให้อยู่ในมาตรฐานของสังคมโลกที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันได้ไม่ใช่ว่าเป็น double standard หรือ standard ที่แล้วแต่ อาเฮียอาอึมอาเจกอากูอาแปะอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้น ใช่ไหมครับกติกาของแต่ละคนเนี่ยต้องอยู่ในกติกาของความเป็น สากลที่เขา มีการคิดคำนวณกลั่นกรองเรียบร้อยแล้วว่า มาตรฐานมันควรจะเป็นในรูปแบบใดและสิ่งสำคัญก็คือการเชื่อมประสานกันการเปิดใจกว้าง ของการเชื่อมติดซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่า ความใจแคบที่อยู่ใน พื้นที่ของตัวเอง พออยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ย ของฉันก็ไปร่วมกับของนี้ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ถูกกันไอ้นี่มาร้องเพลงไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นั่นเหม็นขี้หน้ากันไอ้นั่นหมั่นไส้กัน แล้วเมื่อไหร่มันจะโตอ่ะ
อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่พวกเราตั้งใจกันทำกันจริงๆแล้วก็เป็นนักดนตรี ที่ตั้งใจทำงานของตัวเองแล้วก็ช่วยกันผลิต งานด้วยความตั้งใจแล้วก็อยากจะนำเสนอในสิ่งที่เป็นรสนิยมของพวกเราเพื่อที่จะให้คนอื่นได้สัมผัสว่าก็จะมีมุมมองแบบนี้บ้างนะในแต่ละเพลง
เรื่องที่อยากฝากมากที่สุดเลยเนี่ยนะก็คือเรื่องของช่วยกันนะทั้งสองฝ่ายทั้งคนฟังและทั้งคนทำฝั่งคนทำก็น่าจะ ทำ สิ่งที่คิดว่ามันมีศิลปะของเขามีความประณีตถึงแม้ว่ามันจะขายไม่ได้มากแต่อย่างน้อยมันก็จะลงใจตัวเองที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีให้กับคนฟังในทางกลับกันคนที่เป็นคนฟังก็ถ้ามีโอกาสเห็นว่าสมควรเจียดบ้างก็คิดซะว่าเป็นการต่อชีวิตให้กับอาชีพนี้
ศิลปินไทยเนี่ย ตัวศิลปินเนี่ยใจไม่แคบหรอก อยากจะทำงานร่วมกับคนนั้น คนนี้ แต่ทำไม่ได้ เพราะว่าติดค่าย เพราะค่ายไม่ยอม นี่เป็นเหตุที่ทำให้ วงการเพลงไทยจะเสื่อมถอยลงไปถ้าเราไม่เปิดใจกว้างแล้วถ้ายังปิดใจแคบอย่างนี้อยู่อีกเนี่ยมันไปด้วยกันลำบาก
ท้ายที่สุดแล้วค่ายเพลงทุกค่ายก็ยังคงเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดเพลงอยู่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยเรียกได้ว่าชิ้นส่วนฟันเฟืองทุกชิ้นเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งขับเคลื่อนแต่หากแยกออกจากกันแล้วก็จะทำให้สิ่งนั้นหยุดเดินก็คงเหมือนวงการเพลงบ้านเราหากไม่มีการแบ่งแยกแล้วร่วมมือการสร้างสรรค์งานดีๆผลักดันให้โน้ตแต่ละตัวในวงการดนตรีประกอบกันได้อย่างลงตัวสีสันนี้ก็จะยังคงสวยสดงดงามตลอดไปแน่นอนค่ะ